ท่อดังที่ว่าจะขึ้นเขาใหญ่นะ ดูไว้ครับ
ช้างบางตัวเขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรเขาหยิบใส่ปากเขาแล้วกลืนลงไป
อย่าหาทำนะครับพี่นิสัยไม่ดีเลยครับ
ครับนี่นะครับ ท่อดังที่ว่าจะขึ้นเขาใหญ่นะ ดูไว้ครับ เราต้องมีนี่ ไว้ขัดหม้อครับ วิธีวิธีมาดูวิธี ทำแบบนี้
คือเราตรวจมอไซค์ มอไซค์ที่ส่งเสียงดังเกิน เก้าสิบห้า เดซิเบลเนี่ยเราจะไม่ให้ขึ้นมานะครับ ก็คือเขาแก้แก้ปัญหาก็คือใช้ฝอยขัดหม้ออุดในท่อ เพื่อไม่ให้เสียงเกินที่เรากำหนด แล้วพอเข้ามาปั๊บเนี่ยเขาก็เอาฝอยขัดหม้อทิ้งนะครับเราเราตอนนี้เรารู้แหละเรามีวิธีการแก้แล้ว แล้วผมก็วันนี้เริ่มวิธีการแก้แล้วแต่วิธีการแก้เนี่ยผมบอกไม่ได้ว่าแก้ยังไง ผมจะปรับทุกคันที่มีส่งเสียงดังครับ
เจ้าหน้าที่ครับเราเจอฝอยขัดหม้อเยอะบ่อยเลยฮะ
เจอบ่อยครับ ส่วนมากจะเป็นพวกมอเตอร์ไซค์ที่ทำท่อโล่งๆ แล้วจะเอายัดยัดให้มันเสียงเงียบลง เวลามาวัดท่อ อยากให้ด่านทั้งสองด่าน ถ้าเจอฝอยขัดหม้อ แนะนำไม่ไม่ต้องให้ขึ้นเลย พอขึ้นมาพอหวิดด่านปุ๊บจะมาถอดออกกลางถนนกลางทางอย่างนี้
มันเป็นอุปสรรคยังไงครับฝอยขัดหม้อที่มาโยนอะไรแค่
บางทีช้างบางตัวเขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรเขาหยิบใส่ปากเขาแล้วกลืนลงไป
เข้าไป
มันทำให้อันตรายต่อสัตว์ป่า
แล้วถ้าในกรณีที่เราไปตัดหญ้าเนี่ยเราไปเจอพวกนี้มันจะค่อยพันเครื่องอะไรเราไหมฮะ
มันจะพันไอ้พวกไอ้ใบมีดตัดหญ้าเราด้วย
เราเจอเราเจอตรงไอ้ฝอยขัดหม้อนี่เยอะไหมฮะ
เจอเยอะอยู่ เพราะว่าส่วนมากจะเป็นพวกมอเตอร์ไซค์ที่เสียงดังที่สุดเขายัดให้เสียง
เหมือนใส่ใส่มาลักไก่เรา
ครับ
เจ้าหน้าที่
ครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ด่านทั้งสองด่านนะจะขอแนะนำว่าถ้าเป็นฝอยขัดหม้อแนะนำเขาว่าไม่ให้เขาขึ้นดีกว่า ถ้าขึ้นมาปุ๊บฝอยเออพอเขาเร่งขึ้นเนินปุ๊บฝอยขัดหม้อบางทีเขาก็หลุดออกว่าเจ้าหน้าที่เราจะไปเจ็บก็บางทีช้างเขาก็ เจ็บกินไปก่อน
ก็เกิดเสียงดังด้วยนะ
ครับ
คืออย่างนี้ครับเขาไม่ได้เตรียมตัวที่จะใส่ท่อเดิมมานะครับเขาก็เลยมีวิธีการที่จะทำให้ท่อเบาลงเพื่อจะได้ขึ้นมาในนี้
อืม
ก็เลยหาซื้อฝอยขัดหม้อข้างทางนี่แหละฝอยขัดหม้อธรรมดานี่แหละก็ยัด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 เพื่อให้ให้ให้มันแน่นแล้วก็เสียงมันจะเบาลง
อืม อืม
พอเสียงมันเบาลงเนี่ยมันก็สามารถขึ้นได้แล้วขึ้นมาได้แล้ว
อืม
แค่นี้เอง
ก็เหมือนเป็นการตบตาเจ้าหน้าที่
ใช่ครับ ไม่ไม่ยาก
อืม ในในในความคิดส่วนตัวเราคิดว่ายังไงฮะ
แต่ ถ้าจะมาเที่ยวอ่ะก็ต้องวางแผนนะครับ
อืม
ก็ต้องวางแผนนะพวกผมเป็นรถเสียงดังก็จริงแต่ผมก็จะมาเที่ยวอ่ะก็ต้องมีท่อเดิมใส่มาครับต้องวางแผนให้ดีก่อนนะครับก่อนจะขึ้นมา
อืม
นิสัยไม่ดีมากครับพี่ ผมกลัวแบบว่า ถ้าสัตว์ป่ามากิน จะเป็นอันตรายต่อสัตว์ป่าครับ
แล้วเขายัดเพื่ออะไร
เพื่อให้ท่อเสียงเบาลงครับ แต่จริงๆท่อแต่งเขาจะมีจุกลดเสียงมาให้นะครับ จุกลดเสียงนะจะทำให้ท่อให้วัดแล้วไม่เกินครับ
อยากจะมีอะไรฝากกับคนที่มีพฤติกรรมอย่างนี้บ้างไหมฮะ
อย่าหาทำนะครับพี่ นิสัยไม่ดีเลยครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ